สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย รอบบ่ายนะครับผม วันที่ 7 เดือน 1 ปี 68 นะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็ เข้าบนล่างเลยนะ เข้าบนล่างทั้งภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่าย 705 49 เมื่อวานให้ 4 กับ 5 ฟัน 4 นะจอ 49 นะ ตรงๆเลย เข้าตรงๆเลยครับผมนะ แล้วก็ได้ 05 เป็นตัวกันนะ 050 เป็นตัวกัน เสียดายนะเมื่อวานนี้นะ ถ้าเมื่อวานนี้ฟัน 5 นะ ฟัน 5 นะ ถ้าฟัน 5 นะมา 3 ตัวเลยนะ 5 มา 7 มา 0 มานะถ้าฟัน 5 นะ 705 นะแต่ก็ได้บนล่างนะครับผมนะ ก็ ยินดีด้วย นะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อ มาตามกันต่อเนาะ หุ้นนิเคอิบ่ายเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ก็จะเป็น3 3 กับ 4 3 กับ 4 นะก็จะมี 46 47 48 36 37 38 ตัวกันนะครับก็จะมี 40 30 45 ครับผมแล้วก็ 39 คงไม่มาตัวเดิมนะทุกคนคงไม่ออกมา 49 ตัวเดิมนะ ตัวเดิมผมไม่ได้จับนะ ขอให้เป็น4ตัวเนี่ยนะครับ 46 47 48 แล้วก็ 36 46 48 36 นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลข 3 ตัว ลืมเขียนวันที่ ต่อไปเป็นเลข 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวนะครับก็เน้นที่ 4 เนาะ 4 6 7 4 6 8 4 6 0 4 7 8 4 7 0 แล้วก็ 4 8 0 โอเคครับผมก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ